เราจะมาดูโหมดจอดรถนะครับ Parkking surveillance นะครับ ของชุดฮาร์ดแวร์ 70mai Hardwire Kit นะครับที่ผมได้ต่อไว้ตัวนี้ได้ต่อไว้แล้วนะครับกับที่จุดบุหรี่ แทนที่จุดบุหรี่ครับผมจะเปิดกุญแจ1แก๊ก นี่ก็เหมือนกับสตาร์ทรถได้แหละครับนะ แล้วมันจะแจ้งเตือน ว่ามีแรงสั่นสะเทือนนะครับอันนี้เป็นโหมดภาษาอังกฤษ นะเปิด
Parking surveillance video available. Please view it in gallery.
นี่มันให้เราดูครับ ไม่เสียงเข้านะครับเนี่ย ก็มีประมาณนี้ครับ แล้วก็ไปดูเหตุการณ์ได้นะครับ จากโหมดนี้ นี่ กล้องหน้ากล้องหลังดูได้ครับ ได้หมดแล้วแต่จะดู นะ ได้หมดเลย ภาพแบบอะไร นี่โหมดจอด ดูครับว่ามีเหตุการณ์อะไรนี่ครับขึ้นว่า P นะครับนี่ ก็จะขึ้นแบบนี้ นะครับ นี่คือ โหมดจอดรถ ขณะมีแรงสั่นสะเทือนนะครับ Parkking surveillance นะครับ โอเคเลยครับใช้ได้ดีครับ ก็ให้ดูแค่นี้ปิดดีกว่า นะถ้าปิดก็เดี๋ยวมันก็จะแจ้งขึ้นเหมือนเดิม นะครับไม่ต้องไม่มีอะไรมาก สักพักนะครับ เดี๋ยวมันก็จะบอก
Enter parking surveillance mode after 5 minutes.
5 นาที ครับผมประมาณนี้ครับ มาเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าพอเราดับรถแล้ว
เข้าสู่โหมดการบันทึกวิดีโอเมื่อมีแรงสั่นสะเทือนขณะจอดหลังจากผ่านไป 5 นาที
นะ เตือนขณะจอดหลังจากไป 5 นาที ครับหลังจาก5นาทีนะครับเดี๋ยวกล้องจะบันทึกนะครับ ในการขยับรถของเราหรือมีคนมาชนนะครับหลังจาก5นาทีในการดับรถนะครับนี่คือ คำแนะนำนะครับมีเท่านี้ครับ70ไมล์ครับไป เราต่อไว้ มานะครับเดี๋ยวจะพามาดูอีกโหมดหนึ่งของ70ไมล์นะครับในการต่อ70ไมล์ Hardwire Kit เปิดกุญแจ โอเคครับนี่ครับ
มีวิดีโอใหม่ที่บันทึกเมื่อมีแรงสั่นสะเทือนขณะจอดกรุณาเปิดคลังภาพเพื่อดู
ขึ้นแล้ว เห็นไหม โอเคมันก็จะบอก เครื่องก็จะบอกว่ามีวิดีโอสั่นสะเทือนนะครับ ดูได้ตรงนี้ครับนี่ครับนี่option อยู่ตรงนี้ เราสักครู่ เช่น มีอะไรการเฝ้าระวังที่จอดเรามาดูโหมดนี้ครับ การเฝ้าระวัง นะ ทุก นี่ มีอะไรอาจจะเป็นนี่ผมคุมรถนะครับ มันก็เลย สั่นสะเทือน ไปเซเว่นมาก็สั่นสะเทือนดูได้นี่ครับ มีใครมาเบียดเบียดประตูหรือเปล่าครับ ก็แก๊กก็แก๊ก นี่ครับภาพมุมอย่างกว้างเลย มีเท่านี้เองครับ กดหยุดอยู่ได้แบ็กกลับไปได้ ดูกล้องหลังได้เช่นกันเดี๋ยวให้ดู ดูกล้องไหนครับกล้องหลังกล้องไหนก่อนอันนี้ข้างหน้าอันนี้ผมคุมรถของ70ไมล์นะครับในการต่อนี่ 70ไมล์ Hardwire Kit นี่นะพอพูดปุ๊บ กี้ปิดประตูแรงมากครับเลยบันทึกดูกล้องหลังดูกล้องหลัง ดูกล้องหลัง 70 ไมล์นะครับกล้องหลังก็ถูกคุม กล้องหลังเซเว่นดีกว่า จะดู ครับเป็นยังไงกล้องหลังก็บันทึกกันหมดนะครับ นี่เป็นไง นี่บันทึกหมดเลยครับปิดประตูแรงไป โอเคเห็นไหมครับเห็นหมดเลยข้างหน้าทั้งหลังเพราะเราติด70 ไมล์ A400 นะครับทั้งหน้าทั้งหลังในข้อดีครับ นี่เสียงก็แก๊กก็แก๊กซื้อของนะครับ ดูได้ครับผมก็มีเท่านี้ครับ option ในการดูนี่ แล้วก็ลบได้เลยดู ได้หมดครับวิดีโอฉุกเฉินมีไหม อาจจะตกหลุม ก็ขึ้นนะอันนี้ Emergency ตกหลุมก็จะบันทึก Emergency นะครับ เองด้วยครับก็มีเท่านี้นะครับ option ในการบันทึก ในโหมดเฝ้าระวังนะ นี่ครับโหมดเฝ้าระวังอยู่นี่นะ ของ70 ไมล์ข้อดีครับนี่โอเคเลย แล้วเราจะพามาดูว่ามีโหมดอะไรบ้างไปที่การตั้งค่าตรงนี้เลยนะครับ หกเหลี่ยม ตั้งค่าวิดีโอ ฉุกเฉินนะครับเอาเป็นปานกลางพอนะครับ ตกหลุมแรงๆถึงจะบันทึกนะครับ อันนี้ต้องแรงจริงดังปักเลยนะครับ ไฟสูงก็ได้ครับแล้วแต่ครับแต่บางครั้งลูกระนาบมันก็จะบันทึกเกินไปนะครับแต่เราต้องขี่รถไปทดสอบไปนะครับ ฉุกเฉินการเฝ้าระวังที่จอด ความไวสูงปิดประตูก็ดังก็บันทึก แต่ท่านต้องต่อสาย 70 ไมล์ Hardwire Kit นะครับต้องซื้อแยกมาประมาณ 300-400 บาทเอาไว้สูงเลยผมลองดูว่าจะบันทึกอะไรบ้าง ระยะเวลาบันทึกก็แล้วแต่1ถึง2ถึง3นาทีเอา3นาทีแล้วครับตัด มันก็จะตัดครั้งหนึ่ง พื้นที่จัดเก็บเอาครับบีบอัดสูง ความละเอียดวิดีโอนะครับเอาเป็น 2K เลยชัดสุดๆส่วนอันที่2นี่ก็จะเป็น HD นะครับ Full HD ก็ชัดอยู่แล้วเอาข้างบนนี่ก็ชัดเอาแบบชัดๆเลย อัตรา refresh เอาที่ 60 นะครับ Hz NTSC ผมว่ามันชัดมันความถี่ refresh หน้าจอโอเคกว่านะครับ WDR นั่นคือแสงนะครับ ก็เปิดแล้วไม่มีอะไรมาก กลับไปเลยต่อไปตั้งค่าระบบ ค่าระบบมีอะไรมี hotspot ก็ไม่มีอะไรมากครับก็นี่แค่เปิด ไว้ก็ได้ครับเผื่อเรามาจับอีกทีนึงนะ เผื่อจะเชื่อมต่อหรืออัปเดตอะไรก็แล้วแต่อีกทีหนึ่ง ก็จะให้รหัสมาเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับเปิดการตั้งค่า Wi-Fi ก็ เหมือนกันไม่อะไรเราก็จะปิดหรือจะเปิดก็ได้ครับ การบันทึกเสียงนะครับก็แค่ตั้งเปิดแล้วโอเค กดผิดอีกแล้ว เมื่อกี้การบันทึกเสียงแล้วต่อไปเวลาในการปิดหน้าจอ เปิดตลอดโอ้มันจะเปลืองไปเอา1นาทีแล้วกันสตาร์ทเสร็จปุ๊บ1นาทีค่อยปิดแล้วกันนะจะได้เห็นด้วย ต่อไประดับเสียงลำโพงเอาดังสุดเลย ปิดอัตโนมัติขณะจอดใช่ครับไม่เปิดอัตโนมัติ ก็หมายความว่าดับเครื่องปิดเลยมันจะไม่เปิดโอเค อาจจะงงๆนะครับ รถรุ่นบางคันมันทำงานนะครับเนี่ย โอ้ปิดกว่าจะปิด ก็ไม่ต้องเซตอะไร ท่านก็ลองดูก่อน นะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเซตอะไรมันไอ โหมดปิดอัตโนมัตินะครับ ก็ให้มันอยู่ ค่าอย่างนี้นะครับ ไม่ปิดอัตโนมัตินะ ไปเวลาของระบบ ก็ถูกแล้ว ไม่ต้องไปยุ่งมัน ภาษาก็โอเคไทยครับ รูปแบบวันที่เอาไปอะไรนะครับ เดือน วัน เดือนปีโอเค จะได้อ่านง่ายๆแจ้งเตือนระยะเวลาการขับขี่นี่ครับเปิดแล้ว สมมติว่าเมื่อกี้ผมปิดนี่ครับ ถ้ามาหน้าจอจะเป็นอย่างนี้ เล็กๆถ้าเข้ามาแจ้งเตือนระยะเวลาการขับขี่ มันจะปิดไว้ เราเปิดโอเค มันก็จะมี option มาอย่างนี้ ขับขี่แบบต่อเนื่อง เริ่มต้นที่2ชั่วโมง โอเค2ชั่วโมงแล้วยังไง2ชั่วโมงแล้ว แจ้งเตือนทุก15นาที หมายความว่าหลังจาก2ชั่วโมงไปทุกๆ15นาทีกล้องจะแจ้งเตือนเรานะครับ ก็บอกว่าคุณได้ขับรถมาเป็นเวลานานแล้วให้พักนะครับว่าแค่2ชั่วโมง2ชั่วโมงนี้ก็ลาแล้วใช่ไหม แล้วคนนี้ก็ลาแล้วผมมั่นใจเลย โอเค นี่ก็ไม่มีอะไรหมดแล้วครับ option เท่านี้ ต่อไปก็ไม่มีอะไร format ก็ format ได้ครับformat เล่นดู ก็ควร format ทุก3สัปดาห์นะครับ หรือเดือนละครั้งก็ได้ครับ ถ้าไม่มีอะไรมาก นะควร format เพราะบางครั้งไฟล์มันเต็มอย่างเงี้ยบางครั้งตอนบันทึกไฟล์มีปัญหา
Format สำเร็จ
โอเค format สำเร็จนะครับ ไม่มีอะไร ดูข้างหลังดูข้างหลัง
เปลี่ยนเป็นการบันทึกด้านหลัง
ท่านไม่ต้องตกใจนะครับ ที่ว่าเปลี่ยนเป็นการบันทึกด้านหลังมันบันทึกให้อยู่นะครับ ทั้ง กล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ
เปลี่ยนเป็นการบันทึกด้านหน้า
มันบันทึกอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วง นี่ครับ reset ค่าโรงงานออกมาจำเป็นดาวน์โหลดแอปไม่มีอะไรอัปเดตระบบ ก็อัปเดตไปเรียบร้อยนะครับ ท่านสามารถเช็คได้เนี่ยว่า ช่วงไหนวันไหน17 เดือน 9โอ้โหใหม่ล่าสุดเลยนะครับ 2021 เลยช่วงที่ใกล้จะบันทึกนี่แหละครับ ไม่มีอะไรครับไม่มีเท่านี้เองครับ ตรงนี้รูปธงนะครับ เป็นการบันทึก Emergency ก็คือบันทึกฉุกเฉิน อันนี้ก็คือภาพในเครื่องที่เรามาดูอัลบั้มมันยังไม่มีอะไรนะครับเพิ่งบันทึก ไม่มีอะไรมันดูได้กล้องหน้ากล้องหลังนะ วิดีโอฉุกเฉินการเฝ้าระวังนะ มันก็จะให้ดูมันก็จะประมาณนี้ครับ นี่เรามาดูตรงนี้ได้ว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
เปลี่ยนเป็นการบันทึกด้านหลัง
นะนี่ตรงนี้ ถ้ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในรถเรา
เปลี่ยนเป็นการบันทึกด้านหน้า
ในขณะที่เราจอดเรากดตรงนี้นะครับ นะครับวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังดูได้หมดมันจะบอก มีอะไรวิดีโอฉุกเฉินเฝ้าระวังที่จอดเนี่ย มันก็จะขึ้นเลย ตรงนี้ยังไม่มีนะครับมันยังไม่มีวิดีโอฉุกเฉินหรือวิดีโอที่จอด ที่จอดภาพถ่ายแล้วก็ถ่ายได้ก็ไม่มีครับไม่เป็นไร จะถ่ายรูปก็ไม่ได้
เปลี่ยนเป็นการบันทึกด้านหลัง
ก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่นี้เองครับ
เปลี่ยนเป็นการบันทึกด้านหน้า
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว
เปลี่ยนเป็นการบันทึกด้านหลัง
นี่ก็หมดแล้วเดี๋ยวบันทึกด้านหน้าต่อไป
เปลี่ยนเป็นการบันทึกด้านหน้า
โอเคเรียบร้อยครับ